เรามาชมบรรยากาศได้เลยนะคะ น้ำตกที่นี่จะมีเจ็ดชั้น แต่ว่าตอนนี้น้ำน้อยมาก
การเดินทางมาเที่ยวน้ำตกคลองน้ำไหล นักท่องเที่ยวสามารถนำรถยนต์จากกรุงเทพเดินทางโดยรถยนต์ถนนสายเอเชียผ่านจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนถึงตัวจังหวัดกำแพงเพชรที่โค้งวิไล เลยหลักกิโลเมตรที่ 307 มานิดหน่อย พอถึงสะพานลอยให้เลี้ยวซ้ายตามถนนหมายเลข 1242 ผ่านอำเภอปางศิลาทอง จนไปถึงสามแยกเขาน้ำอุ่น เลี้ยวขวาตามถนนหมายเลข 1072 ถึงสี่แยกตลาดคลองลาน ขับเข้าไปอีก 4 กิโลเมตร ก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติคลองลาน หรือจากกรุงเทพ เดินทางโดยรถยนต์ถนนสายเอเชียผ่านจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนถึงตัวจังหวัดกำแพงเพชร ตรงหลักกิโลเมตรที่ 346 เลี้ยวซ้ายที่ตลาดคลองแม่ลาย เข้าไปตามที่ถนนสายคลองแม่ลายอุ้มผางระยะทาง 46 กิโลเมตร ถึงบริเวณสี่แยกตลาดคลองลาน จะมีทางเลี้ยวแยกเลี้ยวขวามือเข้าไปอีก 4 กิโลเมตร ก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติคลองลาน ซึ่งอยู่ใกล้กับน้ำตกคลองลาน สิ่งอำนวยความสะดวกน้ำตกคลองน้ำไหล นั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยว โดยมีลานจอดรถที่สามารถรับรถยนต์ได้ประมาณ 300 คัน ลานกางเต็นท์ สุขา ร้านอาหาร ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และป้ายชี้ทางเข้าถึงต่างๆ เพื่อรับรองนักท่องเที่ยว อีกทั้งน้ำตกคลองน้ำไหล หรือน้ำตกปางควายแห่งนี้ อยู่ไม่ห่างจากลานจอดรถมากนัก สามารถเดินเข้ามาประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงตัวน้ำตก อัตราค่าเช่าเต็นท์ราคา 225 บาท สามารถนอนได้ 3 คน หากเอาเต็นท์มาเอง อัตราค่าบริการ 3 บาท 30 บาทต่อคน เปิดทำการทุกวันเวลา 8 โมงถึง 4 โมงครึ่ง โดยราคาค่าเข้าชมแตกต่างกันดังนี้ สำหรับบุคคลชาวต่างชาติ ผู้ใหญ่ราคา 200 บาท ชาวต่างชาติเด็กราคา 100 บาท ผู้ใหญ่ราคา 40 บาท และชาวไทยเด็กราคา 20 บาท สำหรับยานพาหนะ รถจักรยานราคา 10 บาท รถจักรยานยนต์ราคา 20 บาท รถยนต์นั่งส่วนบุคคลราคา 30 บาท รถยนต์โดยสารขนาดไม่เกิน 12 ที่นั่งราคา 30 บาท รถยนต์โดยสารขนาดไม่เกิน 24 ที่นั่งราคา 100 บาท รถยนต์โดยสารขนาดตั้งแต่ 24 ที่นั่งราคา 200 บาท และรถยนต์บรรทุกเกิน 10 ล้อ ราคา 200 บาท ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ไม่ต้องเสียค่าเข้าชม และหากเสียค่าเข้าที่คลองน้ำไหลแล้วสามารถมาเที่ยวที่น้ำตกคลองลานได้โดยไม่ต้องเสียค่าเข้าใหม่ แต่ต้องภายในวันเดียวกันเท่านั้น ลักษณะเด่นของน้ำตกคลองน้ำไหล น้ำตกคลองน้ำไหลมีลานหินที่กว้างมากเป็น หินสีนิลวาวับ เมื่อตัดกับสายน้ำลำธารด้วยโขดหินในชั้นที่ 3 น้ำตกจะแยกเป็นสองสายดูสวยงาม ทางฝั่งขวาไหลลงสู่แอ่งน้ำกว้างประมาณ 3 เมตร สามารถลงเล่นน้ำได้แค่ชั้นที่ 1 ถึง 3 เท่านั้น จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของน้ำตกคลองน้ำไหลคือลำธารที่ไหลเป็นสายยาวเหมือนคลองที่ต่อจากตัวน้ำตกคลองน้ำไหล เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยว ชาวบ้านในพื้นที่ที่นิยมมาทานอาหารแบบปิกนิกริมธาร ส่วนเด็กๆก็ลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ส่วนน้ำตกคลองลานเป็นน้ำตกที่สูงและใหญ่กว่า เหมาะกับการพักผ่อนตามธรรมชาติและการถ่ายรูปมากกว่า
นี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลนะคะ เชิญชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ